สวัสดีครับผมเจกกวนอูนะครับวันนี้อยู่ที่สแกงาม สามสิบห้า หน้าโลตัสนะครับขนมครกเจ้านี้นะครับผมกินประจำ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ อ่านี่นะครับพี่เขากำลังทำอยู่เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่น่ากินไหมครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาเอาขึ้นให้ดูนะครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆสแกงาม สามสิบห้า หน้าโลตัสนะครับฝากแวะเวียนอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ พี่เขากำลังเอาขึ้นเลยนะครับ อันนี้ไส้เผือกนะครับเพื่อน มาแล้ว อ่า นี่นะครับ ถ้าอยากหวานฉ่ำแบบนี้แวะเวียนอุดหนุนได้นะครับสแกงาม สามสิบห้า หน้าโลตัสนะครับ